imoo Watch Phone.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ imoo Watch Phone Z6 กันนะครับ แกะกล่องออกมาเราก็จะเจอกับนาฬิกา imoo Watch Phone Z6 นะครับ สีที่วางจำหน่ายของรุ่นนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 2 สีนะครับ ก็คือสีเขียวแล้วก็สีม่วง แกะกล่องด้านในออกมาเราก็จะเจอสายชาร์จแบตเตอรี่ ที่ปลดช่องใส่ซิม คู่มือการใช้งานพร้อมใบรับประกันที่อยู่ในเล่มเดียวกัน จะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนใบรับประกันสินค้าก็จะอยู่ในนี้นะครับ มาดูที่รอบๆของตัวเครื่องนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของกล้องหน้า
Phone.
ลำโพงจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนด้านหน้าที่คล้ายๆลำโพงนี้จะไม่ใช่นะครับทำเป็นลวดลายไว้เฉยๆ ปุ่มปิดเปิดเครื่องจะอยู่ตรงนี้ ข้างๆที่เป็นรูเล็กๆ จะเป็นในส่วนของไมค์นะครับ ที่ด้านบนจะมีปุ่มเพื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ มาดูที่ด้านหลังของตัวเครื่อง ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของกล้องหลังนะครับ แล้วก็ที่ใส่ซิม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นขั้วสัมผัสสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ สายจะเป็นสายแบบยางซิลิโคนนะครับ สามารถใส่ข้อมือให้กับเด็กเล็กได้นะครับ เพราะว่าใส่ได้เล็กมาก ส่วนด้านหลังของสายโทรศัพท์ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสลับสีเป็นทูโทน เดี๋ยวมาทดสอบเปิดเครื่องดูนะครับ imoo Power by Android กระจกของหน้าจอจะเป็นแบบ sapphire นะครับ ก็คือจะมีความแข็งแรงและทนต่อรอยขีดข่วน เปิดเครื่องมาครั้งแรกนะครับ ระบบก็จะให้เราสแกนมือถือเข้ากับแอป
Phone.
เปิดการใช้งานครั้งแรกก็จะประมาณแบบนี้นะครับ ก็จะมีรหัสในการเชื่อมต่อแล้วก็กดต่อไป ระบบก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเป็นผู้ปกครองคนไหนนะครับ อันนี้เป็นคุณพ่อละกัน กดต่อไป เชื่อมต่อเสร็จแล้วเข้าสู่หน้าแรก หลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วนะครับ มาดูกัน ก็จะมีคำสั่งให้เลือกนะครับ แชทเพิ่มเพื่อน การนับก้าว เลเวล อัลบั้ม ถ่ายรูป ทดสอบถ่ายรูปนะครับ วิธีการถ่ายรูปนะครับ กดที่หน้าจอ แล้วก็รอประมาณ 3 วิโอเค ภาพในนี้ดูก็โอเคได้อยู่นะครับ ถ้าเราจะใช้งานกล้องหลังนะครับ กดแล้วก็ดันขึ้น
Watch Phone.
เฮ้ เห็นไหม สำหรับกล้องหลังเวลาถ่ายก็กดเพื่อเป็นชัตเตอร์ได้เลย นี่เวลาปิด โอ้โห อย่างเท่ เดี๋ยวมาดูในส่วนของอัลบั้มนะครับ
imoo, we all want imoo.
มีสติกเกอร์ด้วย โอ้โห ถ่ายแบบมีสติกเกอร์ เราสามารถเลือกสติกเกอร์ได้นะครับ โอ้เด็กๆน่าจะชอบนะ แบบนี้ มีถ่ายวิดีโอด้วย เดี๋ยวทดสอบเลย ตอนนี้กำลังทดสอบถ่ายวิดีโออยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเค ประมาณนี้กดแตะ
Phone.
หยุดนะครับ แล้วก็กดบันทึก ตอนนี้กำลังทดสอบถ่ายวิดีโออยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเค ประมาณนี้กด มีตัวอ่านอัจฉริยะ ร้านค้าแอปพลิเคชัน อุ๊ย มีให้โหลดแอปเพิ่มด้วยนะครับ โอ้โห หน้าจอนาฬิกา โอ้โห อย่างเท่ <laughs> สวยอะ มีตั้งนาฬิกาปลุกได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทดสอบลองตั้งนาฬิกาปลุกดู ว่ามันจะดังแบบไหนเนาะ <laughs> นี่ไง ดังแบบนี้ มีการแข่งขันวิ่งข้อความ พื้นที่จัดเก็บข้อมูล แล้วก็มีการตั้งค่านู่นนี่นั่น โอ้ย นี่จุดเด่นนะครับ ไล่น้ำออกด้วยปุ่มเดียว ถ้าสมมุติว่าเครื่องโดนน้ำนะครับ เราก็กดที่ปุ่มนี้ มันก็จะเป็นการไล่น้ำออกนะครับ ทดสอบนะ มันก็จะเหมือนแบบ มีลำโพงเสียงเพื่อให้น้ำมันกระเด็นออกอะครับ พอละ เมนูคำสั่งหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ กดง่ายครับ กดแล้วก็ดัน ในสเปคบอกว่าสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ประมาณมากกว่า 100,000 ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการใส่ซิมดูนะครับ แนะนำก่อนใส่ซิมให้กดปิดเครื่องก่อนนะครับ
Phone.
เสร็จแล้วใช้อุปกรณ์ที่แถมมานะครับ ปกติเวลาเราซื้อซิมมามันก็จะมีไซส์3ขนาดนะ ให้ใช้อันเล็กสุดวิธีนะครับ ใส่ด้านที่เป็นสีทองกดไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาคว่ำใส่ กดให้แน่น เท่านี้เองก็เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูวิธีการชาร์จนะครับ ตรงหัวชาร์จจะเป็นแบบแม่เหล็ก เราก็วางไปมันก็จะทำการชาร์จ เห็นไหมครับ มันจะดูดเข้าเลย เข้าล็อกของมัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ณเดชน์สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ
Hey! imoo! imoo Watch Phone!